สวยครับ สวยสวย ได้แพนด้าด้วยนะครับแบบนี้ เนี่ย โอ้ยมันไม่ตายจริงดิไม่รอดหรอกนะแวน <laughs>
ช้าก่อนครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ผมมีร้านขายเกม rov มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเว็บเติม in th วิธีสมัครนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ เลือกคำว่าสมัครสมาชิก และกรอกข้อมูล และเติมเกมเข้าเว็บได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกเกมที่เราจะเติมได้เลย ส่วนสำหรับใครเติม rov นะครับ ก็อย่าลืมกรอกเลข Open ไอ ดี และสามารถเลือกราคาได้เลยนะครับ เมื่อเลือกราคาเสร็จสามารถกดชำระเงินได้เลยนะครับ นอกจากเกม rov แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่างเช่น Valorant Free Fire Overwatch สอง เป็นต้นนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับคนที่สนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เว็บนี้การันตีปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตี๋ติดปิงนะครับ เฮ้ย คือเราไม่ได้แบบพูดชื่อช่องตัวเองเป็นตี๋ วี ทู เค นานแล้วนะเว้ย ทำไมมันถึงเป็นตี๋ติดปิงแล้วนะ <laughs> จริงๆอ่ะ ผมใช้ชื่อนี้เนี่ยแบบไปเล่นเกมไหนผมก็จะใช้แต่ชื่อนี้นะ อย่างเช่น Apex หรือเกมอะไรต่างๆที่บนคอมเนี่ยผมก็ใช้เป็นชื่อตี๋ติดปิงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ตี๋ วี ทู เค นะ อะไรกันครับเนี่ย ใช่ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเดินเกมหรือว่าเป็นแนวทางในการเล่นมวยนะครับ เกมนี้ก็เจอกับแวนนะครับ ซึ่งแวนมันเก่งมากในช่วงต้นเกม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะเล่นกันยังไงนะครับสำหรับ carry ต้นเกม เอาปูไปก่อนนะครับ ปูมันให้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะ โดนเฟิร์สละ เจมล่ม แจมล่ม อ่าเขาจบบนนะครับ โหโดนไหมเนี่ย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว ขอโทษด้วย
ผมว่า ผมว่าเกมนี้น่าจะตึงนะครับ <laughs> ผมว่าเกมนี้มีแววจะตึงนะ แพนด้าอยู่นี่ผมล่าง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวยฮะ
Has been defeated.
เอ้าแล้วซิลผมไปตาย
An ally has been defeated.
ตึงตึงแน่นอนครับดูจากทรงแล้วตึงแน่นอน
Defeated.
โจ๊กเกอร์เราสามารถที่จะ กดเลนกับแวนได้นะเพราะว่า skill สอง เออ
Defeated
โอ้โห แชทเด้งอ่ะ my god ร้อยวันพันปีแชทไม่เคยเด้งนะ แชทมาเด้งตอนบวกเกือบไปละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มา อย่างน้อยก็ได้มังกรนะ โซนตรงนี้ไว้นะครับ เขาจะไม่กล้าเดินมานะ เราก็กลับไปเลยนะครับ พยายามเล่น mage ก็พยายามดู creep กลางเป็นหลักนะครับ ถ้า creep กลางชดก็ต้องกลับมาเคลียร์นะ อย่าปล่อยให้ ทีมเรามา take จนหมดแล้วก็จะทำให้เราจนนะ เอาละครับมีการเดือดกันเกิดขึ้นนะครับสำหรับฟลอเรนติโน่นะครับ กับแก๊กนะฮะ <laughs> ผมต้องมาดูเพื่อนทะเลาะกันปะเนี่ย โอ้ my god ชนะไหมเนี่ย บึ๊บ เกือบสวยแก๊ก
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมาแล้วว่ะ ทีมมันเริ่มมา แก๊กดึงมาช็อตนี้สวยเลย สวยสวย ได้แพนด้าด้วยนะครับแบบนี้ โอ้ โอ้โหเกือบ คิกซี่มันแรงมาก เคลียร์แวนการ์ดก่อนนะครับ ยังไงซิลเรามานะ มันใช้ skill ไปหมดแล้วอ่ะ โอเคครับ
ส่งออกไป ยกนี้ข้าขอแล้วนะ พุ่มไม้ด้วย
ก็อย่าเพิ่งรีนะครับ เพราะว่า creep กลางเราจะชนนะ เราจะปล่อย creep กลางไม่ได้นะ ย้ำอีกทีสำหรับมวย จริงๆไม่อยากจะแนะนำให้ปล่อยทุก wave เลย แต่ว่าบาง wave เราก็อาจจะกลับมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ อย่าปล่อยทุก wave ก็ดีเหมือนกัน ยิ่งมวยรวยเร็ว มวยแบบเกิดเร็วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพื่อนนะครับ เพราะว่ามันช่วย assassin ในการล้วงได้ หรือว่าในการดักมันก็จะเล่นง่ายขึ้น คือมันมันเห็นผลนะค่อนข้างเยอะครับ ถ้ามวยมันเกิด โอ้โห แต่ช็อตนี้ก็โดนแพนด้ายำกระหม่อมไป ตรงนี้กำลังเดือดนะครับ บึ้ม โอเค ใน carry เขามานี่ก็คุมแล้วนะ อ๋อเราก็เสีย carry ดีกว่า
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ถอยได้ไหมเพื่อนอ่ะมันลึกไปอ่ะ นั่นไงโดนเลย
ลองชิมดิดู
อ่าปล่อยให้ซิล take creep ไปนะครับ เพราะว่าเรายังเล่นบนได้อยู่นะ อย่างที่บอกครับว่าเราอาจจะไม่ได้กลับมาทุก wave แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะทิ้ง แต่ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ อย่างน้อยเราก็มา tag lane lane ไอ้ carry ได้นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ออฟเราโดนเยอะแล้วว่ะ เนี่ยแหละครับ ถ้าเจอแวร์ในช่วงต้นเกมเราก็มาช่วย carry ทีมเราได้นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ตรงนี้น่าจะได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันนี้เยอะเกิน เฮ้ย ก็ดูสวยแต่ผมไม่มี skill แล้วอ่ะ สวยครับ โอ้ยเสียกลาง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อย แวนมันเป็นตัวที่ตีป้อมได้แรงมากนะครับ แล้วแบบตีได้เร็วได้แรงจัดๆเลยนะครับ เป็น carry ตัวหนึ่งในช่วงต้นเกมที่ตีป้อมได้โคตรน่าเกลียดนะ
ultimate ยังไม่พร้อม
แวนนี่แม่งเป็นตัวเดียวเลยหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับ ที่ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ตีป้อมก่อนสี่นาทีได้แบบแรงมากอะ เออเผื่อๆน่าจะเป็นแวนตัวเดียวนะครับที่จะทำได้นะ ใช่ไหมเอลโซก็ไม่น่าจะทำได้นะครับก่อนสี่นาทีถ้าไม่โถมกันอะ แต่แวนแม่งแบบตีคนเดียวได้นะเว้ยผมเคยเล่นได้ ผมเคยเล่นได้เลยผมเคยเล่นได้อยู่
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัล
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบนมันโดนแบนแล้ว โดนแบนบ่อย ผมก็เลยไม่เล่นละตอนแรกก็กะแบบว่าจะเก็บเม็ดแวนนะ ตอนนี้แต้ม แวนผมก็อยู่กับ สี่พัน กว่าเลยนะ อันนี้ก็ปล่อยให้เพื่อนเอาคีปไปนะเพราะว่าเพื่อนเราค่อนข้างที่จนกันนะครับ ตอนนี้คือเราเดินเกมได้ละ ไหวชิวนะตอนนี้ เพราะว่าเรามีมงกุฎละ มันเล่นง่ายขึ้นมากนะครับ เนี่ย โอ้ยมันไม่ตายจริงดิไม่รอดหรอกนะแวน <laughs>
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หาไอ้ท่าหล่อเท่ที่ผมใช้วืดไปเนี่ยนี่ไม่ต้องแบบ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ต้องแปลกใจนะครับ คืออย่างน้อยเราก็ควรใช้ไปเลยนะ ดีกว่า flicker ธรรมดาแล้วเข้าไป ulti นะ เออเผื่อว่า skill สองเราแบบ ใช้ skill สองแล้ว flicker แล้วมันไปโดนเนี่ย มันก็จะคุ้มกว่าการ flick แล้ว ulti อะครับ เออนะก็มีโอกาสตายกว่าแต่ช็อตตะกี้ที่ผมใช้ไม่โดนเลยก็คืออย่างน้อยมันก็ยังตามได้ เพราะว่าเราใช้ skill สุดท้ายด้วยการต่อยมันต่อยโดนนะครับถ้าต่อยไม่โดนก็เรียบร้อยเขารอดนะ
Item cooldown An ally has been defeated.
มัวแต่พูด
An enemy has been defeated.
มัวแต่พูด
Your team has destroyed a tower.
โจ๊กเกอร์แตกไปเลย คิกซี่อยู่ลานะครับ แก๊กเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าเจอคนเล่นเก่งเนี่ยแม่งแบบดึงแม่นๆนี่คือแบบได้เปรียบมากนะครับ แต่ถ้าทีมแบบ ดึงไม่ค่อยแม่นนี่โหเสียเปรียบจริงนะ
Your team has destroyed a tower. ถอย ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ โจมตี Abyssal Dragon ขอเช็คระยะหน่อย ถอย
โอเคครับ ก็สรุปคร่าวง่ายๆเลยนะครับ ในการเจอ carry ต้นเกมอย่างแวนเนี่ยนะครับ ใครเจอแวนแล้วเล่นมวยนะครับ ผมแนะนำให้ไปย้ำเลน carry บ่อยๆนะ ไม่แนะนำแนะแนะนำ <laughs> ไม่แนะนำให้เล่นเติมเลน off บ่อยนะครับ หรือว่าไม่เติมเลน carry เลย บางคนอาจจะเล่นมวยสายโซนนะครับ ที่ไม่ค่อยไปเติมเลนก็มีนะ ให้มีให้เห็นเหมือนกันในขนาด rank supreme ผมยังมีให้เห็นเลยนะครับ โซนเก่งมากนะครับ จนแบบ เลนแตก <laughs> เวเลสมันรู้เนี่ย
พวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
วิใจเย็นเพื่อน dark จะเกิดเลย อ่าเขา flicker
ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมนี่ดู
เอาจริงๆเอา dark ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าได้ dark ตัวเนี้ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วยในการดันดันเลนได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ ทำไมผมพูดแบบเหมือนคน ติดๆขัดๆวะ หรือมันยังไง แบบว่าพูดเป็นพิธีมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยรู้เรื่องมั้ง ต้องพูดมั่วๆพูดไร้สาระไปครับมันถึงจะไหลเล่น ประมาณนี้แล้วผลสรุปเข้าง่ายๆนะครับ คือเติมเลน carry มากกว่าเลน top แต่ว่าจริงๆเกมเนี่ยฟลอเรนติโนเราแพ้ฉี่นะมันก็ไม่แปลกนะจริงๆอะฉี่แม่งเก่งมากในช่วงต้นเกมตอนเจอ fighter หลายๆตัวครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาเติมแล้วก็ถือว่าฟลอเรนติโนก็ ยัง def ดีอยู่ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับการเดินเกมคร่าวๆของมวยนะครับในซีซั่นนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับหรือว่า สงสัยส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมหน้าแล้วกันนะครับผมโอ้ยบวกหนึ่งร้อยแต้มร้อยสิบเอ็ดแต้ม เอาว่า เออกดผิด ครับเจอกันนะครับ